สวัสดีครับทุกคน <coughs> สวัสดีครับทุกคน <coughs> ผมเพิ่งตื่นนอนนะครับทุกคนนะ นะครับทุกคน อีกอย่างคือ นี่ครับ ผมมีสกิลใหม่ ไม่ใช่ ผลใหม่ ใน Blox Fruits ของจริง อันนี้ของจริง ดูสิครับ ตื้อ อย่างเก่ง นั่นเอง แล้วก็นี่ ตื้อ นะครับ แผนในวันนี้เราจะสู้บอสลิงให้ตายแล้วก็จบเลย ว่าผมจะไปนอนต่อ ตอนนี้ก็เช้าแล้ว ใช่ แต่ผมอยากนอนต่อ ผมเก็บกล่องสมบัติก่อน จุ มาละ มาละ เฮ้ย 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 โอ้ ร่วงอะ ร่วงอะไหม มันต้องทำยังไงอะ เฮ้ย เอา นี่ เฮ้ย อันนี้ขนาดใช้ 10 บล็อก ได้แล้ว ว้าว 830 บาท แมว และทุกคนสงสัยไหมว่าไอ้ผลอีโก้นี้เอามาจากไหน ผมไม่ได้ซื้อ ผมไม่ได้ขาย ผมไม่ได้อะไร ไม่ใช่เพื่อนให้ ไม่ใช่ใครให้ แต่เป็นคนแปลกหน้าให้ อูด วัด แถมเขาไม่มีเจตนาร้ายแรงด้วย คนแปลกหน้าแบบใจดี เขาเป็นเบคอน แต่เขาไม่ได้ชื่อเบคอน เวลา เป็นไง โห อย่างดีเลย มันได้จากแมปจังโก้นะ จังโก้ เฮ้ย เออ ลืมเลย บอสลิงมันอยู่ที่จังโก้ แต่ว่าไหนบอสลิงนะ มันอยู่เกาะหนึ่งนี่นะ เป็นจังโก้อีกเกาะ ไม่ใช่บอสลิงสิ มันคือกอริลลาบอส สู้ยากมาก อะไรอะ <gasps> ผลน้ำแข็ง วัด ผลน้ำแข็งสู้อันนี้ไม่ได้หรอก เออ ขวดน้ำแข็งสูงไม่ได้แล้วขวดน้ำแข็งก็แค่นิดหน่อยเองนะ โอเค ตายแล้ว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  ว้าว just kidding ไหนนะ นู่นไงเจอแล้ว Yes เกือบถึงแล้ว ไหนคิงคองบอสคิงคองมาแล้ว เวลา เป็นไงทุกคนนี่เติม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 ไม่เติมเติมไม่เติมว้า เมื่อกี้คุณอาจจะไม่ได้ยินผม อ่านนะ เติมไม่เติมเติมไม่เติมเติมไม่เติมไม่เติมเติมไม่เติมไม่เติม โอเค ผมจะใช้ท่า OP ที่สุดสำหรับผมเลยนี่ไง ผมเหลืออีกหลาย skill ที่ต้องปลดล็อกหนึ่งสองสามสี่ skill อันนี้คือ ว้าวได้ปีกมาด้วยเห็นไหม ปีกผมเท่ เออแต่ละเราจะปล่อยลิงไปไม่ได้ นี่คิงคองคือลิงอะไร ลิงชิมพันซีนี่ปานานีนี่ ว้าวว้าวว้าวอานานูจีมังกี้มังกี้มังกี้ โคตรแต่ละ อีโก้อีโก้อีโก้ช่วยหน่อยอีโก้ช่วยที อีโก้ อ๋อมาแล้วไอ้พวกนั้นเอาเฮ้ย อ๋อ เออ เออมาตายแล้วนี่นะ จบคลิปเลยสิมันช่วยฝาบ <laughs> เรียบร้อย และได้กล่องสุ่มเบบี้ทีราคา300 บาท อ๋อไม่เอา truck อ๋อ ผมยังไม่ได้เปิดโหมด PVP เลยทำไมผม ร่วมเปิดก็ไม่ได้เปิด อ๋อแต่เขาเปิด แล้วทำไมลิงเป็นแบบนี้ เนี่ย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  ทำไมลิงเป็นแบบไหนตามกระจุยไปโอ้เกิดมาได้ด้วยวิ่งดี โอเคครับทุกคนขอจบคลิปเพียงนี้ไม่ผมจะโชว์ skill ปืนนี้ก่อน ที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นเลย ลืมแล้วก็ นี่นะดาบคาตานะด้วยมานี่ท่าแรง โอ้อันนี้ก็ ปันดาบ ส่วนนี้แหละเหรอ ตึมมีแค่ skill เดียว เอ้ย ยังไม่จบ มีนี่เพิ่มความเร็วแล้วก็ปิ้วโหแล้วก็ต่อย ใครๆก็รู้แต่ผมจะให้ดู ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ว้าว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 ขนาดผมยังสุ่มไม่ได้เลยแต่ผมเล่นมาเป็นปีแล้วเนี่ยผมเพิ่งเลเวล 48 โอ้โอเคครับ รอบหน้าผมจะหาผลดีๆกว่านี้ มีให้ซื้อด้วยนะผลไอซ์ผลอะไรไม่รู้ว่าดีมากกว่า แต่ใช้เงินอย่างเยอะเลยเยอะแบบขนาดผมยังซื้อไม่ได้เลยผมซื้อได้แต่สปินนะผลสปินราคา 7,500 แต่ผมมีเป็นหมื่นเลยใช่ไหม แต่ไม่มีอะไรราคาเป็นหมื่นมีแต่เป็นแบบเป็นแสนเป็นล้าน <laughs> ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้สั้นแค่7 นาทีแต่รอบหน้าผมจะทำให้มันยืดยาวไป 10 นาที20 นาทีเลยแล้วกัน